พี่สาวเอาไข่เป็ดมาให้จากฉะเชิงเทราเลยค่ะ วันนี้แม่ก็เลยจะมาทำไข่พะโล้หมูสามชั้นให้กินนำหมูสามชั้นมาหมักด้วยน้ำตาลปี๊บซีอิ๊วขาวซอสน้ำมันหอยซีอิ๊วแดงแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นไข่เป็ดค่ะ เป็นไข่เป็ดที่บ้านพี่สาวเลี้ยงเอง จากนั้นแม่ก็ตำสามเกลอค่ะแล้วก็ไปทำกันเลยค่ะนำมันหมูมาเจียวให้หอมเลยค่ะ แล้วก็ใส่สามเกลอลงไป ใส่ข่าแล้วก็เครื่องพะโล้ผัดทุกอย่างให้เข้ากันให้หอมเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นหมักลงไป แล้วก็ตามด้วยไข่เป็ดลงไปเลย ผัดให้เข้ากัน แล้วแม่ก็เติมผงพะโล้ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำซอสหมักหมูสามชั้นที่เหลือลงไปเลยค่ะผัดด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ แล้วแม่ก็เติมซีอิ๊วแดงลงไปอีกครั้งค่ะ แม่บอกว่าต้องเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆและผัดไปเรื่อยจนกว่าไข่ขาวจะตึงเลยค่ะ เมื่อได้สีสันที่ต้องการแล้วก็ไข่ขาวเริ่มตึงๆ แล้วแม่ก็เติมน้ำลงไป จากนั้นก็จะตุ๋นเข้าไปด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บซีอิ๊วขาวตามชอบได้เลยนะคะ ก็คอยช้อนฟองกับมันออกด้วยค่ะ อดใจไม่ไหวแล้วค่ะ ขอไปตักข้าวราดไข่พะโล้ก่อน